พวกเขาบอกว่ายิมนาสติกเป็นราชินีแห่งกีฬาและบอกเลยฉันกำลังมงลงแล้ว ฉันลงได้อย่าง perfect แล้วก็ได้เหรียญทองตอนที่ฉันกลับประจำที่ชายคนนี้ก็วิ่งมาหาฉัน ทักษะคุณน่าประทับใจมากผมนิกโค้ชทีมชาติและอยากได้คุณมาร่วมทีมหูฉันเริ่มแว่วและหัวฉันก็รู้สึกมึนๆและฉันนึกว่าจะอาเจียนแล้วอาการคลื่นไส้ไม่หายไปส่วนเพื่อนร่วมทีมที่ตื่นเต้นสุดๆก็กวนฉันไม่หยุดตกลงสิไคลี่โอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะฉันทนไม่ไหวอีกแล้วก็เลยเปิดประตูไม่ฉันไม่อยากจะได้โค้ชเป็นผู้ชายฉันเกลียดคุณฉันเกลียดผู้ชายไงฉันไคลี่และฉันมีเหตุผลว่าทำไมถึงเกลียดผู้ชายนักแม่เสียไปตอนฉันยังเล็กและแทนที่จะได้ใช้เวลากับฉันพ่อกลับควงสาวไปเรื่อยท่านเอาแต่หาข้ออ้าง คนเราขาดความรักไม่ได้โตขึ้นเดี๋ยวก็เข้าใจเองแหละถ้ารักทำให้คนเป็นแบบนี้ฉันก็ไม่อยากจะมีฉันสาบานว่าจะไม่รักใครไม่เอาฉันเข้าโรงเรียนประจำหญิงล้วนและหลายปีผ่านไปความเกลียดผู้ชายของฉันก็ยิ่งเพิ่มแค่อยู่ใกล้ๆกับกลิ่นผู้ชายก็ทำให้ฉันมึนหัวคลื่นไส้แล้วพอถึงบ้านพ่อก็รอด้วยท่าทางทะมึงทึงตามเคยไคลี่ทำไมลูกถึงปฏิเสธคำเชิญเข้าทีมชาติทำไมหันหลังให้ความฝันฝันหนูหรือฝันพ่อทำอย่างกับแคร์พ่อไม่เคยอยู่กับหนูด้วยซ้ำนั่นอนาคตลูกนะหนูไม่เป็นไรนะมหาลัยไม่ปฏิเสธความสามารถของหนูหรอกแต่ถ้าลูกเรียนไม่จบล่ะพ่อเกรดหนูอาจจะแย่แต่หนูไม่ได้โง่ขนาดนั้นนะไม่ธุรกิจของพ่อไม่ราบรื่นนักพ่อไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมให้หนูแล้วนะลูกต้องย้ายกลับไปที่บ้าน ฮะถ้าฉันเรียนไม่จบก็เข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้และถ้าเข้ามหาลัยไม่ได้ก็หางานไม่ได้และถ้ายังมีทุนการศึกษาจากโรงเรียนอื่นมาเสนอให้ลูกก็เก็บไปคิดซะนะฉันตกลงในทันทีฉันทนเห็นพ่อทำลายความฝันฉันเพราะว่าความอ่อนหัดของท่านไม่ได้หรอกสภาพแวดล้อมใหม่อาจจะท้าทายหน่อยแต่ฉันสาวแกร่งเอาอยู่นะแต่ว่าวันถัดมาพ่อก็มาส่งฉันที่อาคารที่ดูแล้วเหมือนกับว่าคงจะเป็นโรงเรียนใหม่และเพื่อเพิ่มปัญหามากขึ้นคนที่ยืนทักทายฉันก็เป็นผู้ชายเฮ้ยตอนนี้ฉันรู้สึกไม่ดีกับที่นี่แล้ว ฉันจำใจตามเข้าไปห้องรองครูใหญ่แล้วก็ต้องนั่งปิดปากเอาไว้เขาเลื่อนฟอร์มมาทางฉัน เธอดูอาการไม่ดีนะงั้นรีบทำให้เสร็จดีกว่าเซ็นตรงนี้นะ จากนั้นรองครูใหญ่ก็เอื้อมมือมาจับมือฉันขอต้อนรับสู่โรงเรียนชายล้วนเซนต์จอห์นอะไรนะชายล้วนใช่ถูกต้องแล้วล่ะเธอเป็นสาวคนเดียวที่นี่ฉันวิ่งออกมาจากห้องโถงทางเดินเต็มไปด้วยผู้ชายมีอยู่ทุกที่เลยกลับมาแล้วเหรอโรซี่กำลังรอเลยโรซี่ฉันพยายามวิ่งผ่านไปแต่มันก็หนักหนาเกินไปจนฉันสะดุดขาตัวเองและหนุ่มคนนี้ก็มารับเอาไว้แต่ท้องไส้ฉันกลับปั่นป่วนขึ้นมาแหวะฉันอ้วกใส่เขาเต็มๆหนุ่มคนนี้ผงะไปแล้วก็ปล่อยฉันทุกคนมองฉันเหมือนกับว่าเป็นนกหายากเลย ด้วยเกียรติที่ยังมีเหลืออยู่ฉันก็เลยยืดตัวตรงแล้วก็ลากตัวเองกลับไปที่ห้องรองครูใหญ่หนูขอปฏิเสธทุนค่ะ แต่เธอเพิ่งเซ็นสัญญาไปนะจู่ๆจะมาออกไม่ได้ฉันโกรธแล้วก็พูดไม่ออกเลยพ่อต้องเป็นคนอยู่เบื้องหลังแน่ๆดูเหมือนฉันไม่มีทางเลือกนอกจากทนอยู่ในนรกเนี่ยก็ในการเรียนวันแรกฉันก็เลยใส่ชุดปิดทั้งตัวเหมือนกับนินจาแต่ป้ายพวกนี้มันอะไรอะให้ฉันเหรอฉันเดินเข้าห้องเรียนพยายามจะไม่อาเจียนที่นี่มันแปลกจริงๆนะฉันไม่ได้ร้องเพลงไม่ได้ชื่อโรซี่ด้วยตอนครูบอกให้ฉันแนะนำตัวฉันก็ตัดสินใจใช้โอกาสนี้ขีดเส้นกั้น ฉันชื่อว่าไคลี่ไม่ร้องเพลงและพวกนายมันอีจะสั่งให้พวกนายอยู่ห่างฉันอย่างน้อย6 ฟุตตลอดเวลาไม่งั้นฉันจะเตะกลับหลังใส่พวกนายเป็นโลกหน้าเลยฉันต้องแปลกใจที่พวกนักเรียนดูไม่กลัวกลับกันพวกเขากลับปรบมือแล้วก็ผิวปากใส่ฉันเฮ้ยฉันเกลียดพวกตัวผู้ฉันเดินไปนั่งที่นั่งของตัวเองกำลังจะนั่งลงก็มีคนเตะเก้าอี้ฉันออกฉันหันไปหาคนร้ายเอ้าคนที่ฉันอ้วกใส่เมื่อวานนี้นี่ ถอยเลยฉันไม่อยากให้เธออ้วกใส่อีกอะไคลี่กับเจอรี่เป็นเด็กใหม่ทั้งคู่ช่วยเพื่อนๆปรับตัวนะงั้นเจอรี่เหรอเขามองแรงกลับมาท่ามกลางพวกนักเรียนคนอื่นที่พากันยิ้มเจ้าเล่ห์กันหมดเฮ้ยนรกชัดๆเลยหลังเลิกเรียนพวกผู้ชายก็เดินตามฉันทุกฝีก้าวฉันก็เลยต้องตีลังกาเพื่อให้หนีพ้นแต่ก็ยิ่งทำให้พวกนั้นปลื้มกว่าเดิมฉันรีบกลับหอพักแต่สถานการณ์ก็ไม่ดีขึ้นไม่เคยเห็นผู้หญิงมาก่อนหรือไงฉันหมกตัวอยู่แต่ในห้องทุกคืนและออกมาแค่ตอนรีบมาหาของกินในโรงอาหารหลังอยู่แบบนี้ได้อาทิตย์หนึ่งฉันก็ไม่โอเคเลยค่ะ ฉันเศร้ามากในห้องเรียนและเหงาตอนกลางคืนเย็นวันหนึ่งระหว่างฉันถ่ายมือถืออยู่ก็เห็นรับสมัครงานในคาเฟ่ใกล้โรงเรียนเก่า ถ้าหางานทำหลังเลิกเรียนฉันก็จะหนีพวกผู้ชายได้และได้อยู่กับเพื่อนเก่าก็ฉันก็เลยสมัครงานนั้นได้งานง่ายๆเลยรู้สึกตื่นเต้นสุดๆจะมาเจอกับเจอรี่มาทำอะไรที่นี่อ่ะฉันรีบออกมาจากครัวเอายังไงเนี่ยเจ้าหมอนี่ตามหลอนฉันหรือไง
มาทำอะไรที่นี่
แต่ฉันอยากจะได้งานนี้จริงๆก็เลยยัดกระดาษใส่ล็อกเกอร์ของเจอรี่บอกว่าเราต่างแอบออกจากหอไปทำงานก็มาเก็บความลับด้วยกันเถอะแต่น่าแปลกใจที่เขาโอเคด้วยแต่ปัญหาไม่ใช่แค่นั้นฉันเจอปัญหาหลุดๆมือลื่นบ่อยๆทำกาแฟหกเต็มพื้นและเหยียบลื่นทำเค้กหล่นใส่ตักลูกค้าหญิงและโอ๊ยฉันทำถ้วยแตกเพียบฉันขอโอกาสสุดท้ายเพื่อลองอบขนมดูแต่ผลงานที่ได้ก็สยองขวัญมากฉันรู้สึกผิดหวังสุดๆแต่ก็ได้ยินคนพูดเพื่อนร่วมห้องให้ช่วยมา โอ้ยเจอรี่กับกลิ่นผู้ชายของเขาฉันรีบวิ่งเข้าไปในห้องน้ำ เธอโอเคดีมากฉันโอเคอยู่ที่นั่นแหละฉันแพ้พวกผู้ชาย ฉันได้ยินเจอรี่ขำเลยอธิบายว่าตอนนี้ฉันจริงจังขนาดไหนและอยู่ใกล้ๆผู้ชายแล้วทำให้ฉันคลื่นไส้ อ๋อเธอก็เลยอาเจียนใส่ฉันเหรอนี่ฉันอาจจะช่วยเรื่องงานได้นะใช่และไม่ฉันไม่อยากให้ช่วยฉันไม่ได้ทำเพื่อเธอฉันพระเจ้านี่อะไรอะขนมปังเหรอรู้นะว่าพังพินาศหยุดทีเถอะไคลี่ในฐานะพนักงานผู้ทุ่มเทฉันขอช่วยเพื่อสวัสดิภาพของลูกค้านะพอได้ยินอย่างนั้นฉันก็ตกลงให้เจอรี่ช่วย เพราะว่าการแนะนำห่างๆของเขาฉันก็ทำขนมปังออกมาได้สำเร็จและรักษางานเอาไว้ได้จากนั้นเราก็สนิทกันมากขึ้นเจอรี่มีไอเดียรักษาการแพ้ผู้ชายเขาค่อยๆพาเข้าหาผู้ชายในระดับที่น่าสบายใจที่คาเฟ่เขาเชียร์ให้ฉันรับออเดอร์ลูกค้าชายที่โรงเรียนเขาก็ช่วยฉันเรียนกับเพื่อนๆของเขา ตอนแรกฉันก็ระแวงพวกเขาแต่ดูท่าจะไม่แย่อะไรนะนอกจากนั้นพวกเขาก็จัดงานสัมมนาเข้าใจชายหนุ่มขึ้นซึ่งพวกเขาจะมาวิเคราะห์พฤติกรรมผู้ชายแบบเอาฮาเพื่อช่วยให้ฉันเข้าใจได้ว่าผู้ชายทักโย่ไงเพื่อนโพสท่าถ่ายรูปเท่ๆยังไงจนถึงวิธีจีบสาวทั่วไปที่บ้านมีแก้วกี่ใบอ่ะจะได้เทใจให้เธอหมดเลยไงนี่จีบสาวกันอย่างนั้นเหรอ <laughs> ตลกอ่ะ เธอไม่ชอบเหรอถ้าฉันบอกว่าจริงจังล่ะ ฉันชอบเธอนะไคลี่ฉันปิดปากทันทีค่ะแต่ไม่ใช่เพราะว่าคลื่นไส้นะจะทำยังไงดีล่ะตกลงหรือทันใดนั้นมือถือฉันดังพ่อฉันโทรมาโรงเรียนเป็นยังไงบ้างได้แฟนหรือยังห่วงแค่นี้เหรออ๋อฉันนึกออกว่านี่แค่แผนของพ่อและฉันไม่ให้ท่านสมใจหรอกไม่มีหรอกฉันก็วางสายไปฉันหันไปบอกเจอรี่ให้เลิกเล่นบ้าๆแต่พวกหนุ่มๆก็จับเขากดลงกับพื้นกล้าดียังไงจีบโรซี่อ่ะเธอไม่ใช่ของนายนะหยุดนะ ฉันหยิบนิตยสารมาแล้วก็ลั่นว่าฉันจะไม่คบใครทั้งนั้นแหละไม่เอาเพราะว่านี่สเปคฉันทีนี้ออกไปแต่เช้าวันถัดมาฉันมาถึงห้องเรียนก็เจอหนุ่มๆทุกคนสวมวิกแล้วก็กระโปรงพวกนั้นมารุมฉันและพระเจ้าเจอรี่ลากฉันออกมาได้ทันพอดีเลยไม่คิดว่าแปลกเหรอพวกนั้นชิงดีชิงเด่นแย่งฉันแล้วแต่เรียกฉันว่าโรซี่อีกอะเจอรี่ก็บอกว่าเขาก็ไม่เข้าใจมีเรื่องอะไรแหม่งๆเกี่ยวกับทุนอันนี้แน่นอนค่ะเราก็เลยแอบเข้าห้องธุรการเพื่อดูว่าแฟ้มฉันมีคำตอบไหม หลังหาอยู่สักพักฉันก็เจอแต่คนที่เขียนอยู่ในนี้ไม่ใช่ฉัน ฉันไม่ใช่นักเรียนเอล้วนไม่ได้ร้องเพลงหรือเล่นกีตาร์และฉันไม่ใช่สาวสังคมด้วยแล้วเจอรี่ก็ส่งแฟ้มที่เขียนว่าโรซี่หนึ่งเดียวมันคือตำนานโรงเรียนว่าเมื่อโรซี่ปรากฏตัวดอกไม้ดอกเดียวในสวนจะบานเวทมนต์ของโรซี่ทรงพลังมากจนนักเรียนชายจะแย่งกันจีบเธอในสวนก็มีดอกไม้บานอยู่จริงๆแปลว่าฉันคือโรซี่งั้นพวกเขารักฉันเพราะว่าเวทมนต์โบราณเนี่ยนะนายก็คงจะเป็นอย่างนั้นแน่ๆฉันอยู่ในโรงเรียนบ้าๆนี่ไม่ได้แล้วฉันก็เลยกลับบ้านแล้วก็ขดตัวอยู่ในห้องเมื่อได้ยินเสียงเคาะประตูฉันเปิดไปดูก็เจอเจอรี่ฉันปิดประตูแน่นไคลี่ฟังนะฉันชอบเธอจริงๆไม่มีเวทมนต์อะไรหรอกตอนแรกฉันนึกว่าเธอเป็นพวกตัวแม่หิวแสงแต่อยู่กับเธอแล้วทำให้ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนซุ่มซ่ามขี้แยที่น่ารักแต่ก็เป็นคนแกร่งที่พยายามยืนหยัดด้วยตัวเองเพราะงั้นฉันก็เลยชอบเธอใครเธอโอเคมะพูดต่อสินะฉันชอบเธอเพราะว่าเธอคือไคลี่ไม่ใช่โรซี่อะฉันกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ไหวแล้วก็ร้องไห้ออกมา ในที่สุดฉันก็เปิดใจให้คนอื่นแต่มันปลอมไม่มีใครอยากจะเป็นเพื่อนฉันพวกเขาก็แค่ชอบโรซี่จากนั้นพ่อก็เดินมาแน่นอนว่าเป็นท่านที่ให้เจอรี่เข้ามาพอเห็นฉันแบบนี้ท่านก็ดูเศร้าและให้ฉันนั่งลงเพื่อคุยด้วยอันที่จริงแม่ลูกก็เคยเข้าโรงเรียนนั้นนะแม่เป็นอัจฉริยะที่เก่งกาจทั้งเรื่องเรียนแล้วก็ร้องเพลงเมื่อชื่อเสียงของโรงเรียนตกต่ำครูใหญ่ก็แหกกฎเพื่อเชิญท่านมาเข้าโรงเรียนโดยหวังว่าจะสร้างผลงานให้โรงเรียนตอนแรกพวกนักเรียนชายก็คัดค้านแต่ด้วยความสามารถและนิสัยที่ดีก็ทำให้พวกเขาเคารพได้และเรียกโรซี่ด้วยความเอ็นดูแม่ลูกวิเศษมากๆและไม่อยากจะเชื่อว่าพ่อโชคดีคว้าใจเธอได้พ่อเคว้งคว้างมากเมื่อเสียเธอ จนพยายามเติมเต็มช่องว่างพ่อเปลี่ยนคนคบไปเรื่อยๆทิ้งลูกไว้ลำพังจะมารู้ตัวทีหลังว่าพ่อยังมีความสุขในชีวิตได้แม้ไม่มีโรซี่ข้างๆไคลี่พ่อเสี่ยงส่งลูกไปที่นั่นเพราะว่าพ่ออยากให้ลูกเผชิญหน้ากับความกลัวอย่าหนีความรักเพราะว่าอดีตอันขมขื่นเหมือนกับพ่อนะฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมพ่อทำตัวแบบนั้นและฉันสงสารท่านมาก ขอโทษที่ขัดนะแต่ว่าแม่ของไคลี่คือโรซี่คนแรกและเวทมนต์ของเธอทำให้ทุกคนหลงแล้วทำไมตอนแรกถึงโดนต่อต้านด้วยล่ะอ๋ออันที่จริงโรซี่หนึ่งเดียวเป็นแค่ตำนานเนี่ยไม่มีเวทมนต์หรอกเวลาผ่านไปเรื่องมันคงกลายเป็นเทพนิยายไปแล้วนะพอเจอรี่พูดไปแล้วฉันก็รู้ว่าแฟ้มฉันดูเหมือนกับของแม่มากกว่าฉันอีก ขนาดก่อนเข้าที่นี่ทุกคนก็พูดถึงเธอเป็นอัจฉริยะด้านดนตรีและคบแต่กับนักเรียนตัวท็อปเหมือนมีคนสร้างภาพลักษณ์ปลอมๆให้เธอดูมีเสน่ห์นะพ่อบอกว่ารองครูใหญ่เป็นคนเสนอทุนให้เราปะติดปะต่อเรื่องแล้วก็เชื่อว่าเขาคงอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้แน่ พ่อกับฉันไปคุยกับเขาตรงๆแต่เขาก็ปฏิเสธทุกอย่างแถมไล่ฉันออกด้วยในวันถัดมาเจอรี่ก็เอาข่าวใหญ่มาบอก มีข่าวลือเรื่องนักเรียนหญิงใหม่ดูเหมือนรองครูใหญ่อยากจะหาโรซี่คนใหม่นะต้องหยุดแล้วนะเขาจะหลอกใช้ผู้หญิงแบบนี้ไม่ได้ได้เวลาเปิดโปงคำโกหกของเขาแล้วเราสามคนปลอมใบสมัครนักเรียนหญิงเป็นจำนวนมากแล้วก็โดนเลือกสักทีในวันมอบตัวเจอรี่ก็ปลอมตัวเป็นสาวส่วนฉันเป็นหนุ่มแล้วเข้าโรงเรียนด้วยกันหนุ่มๆทุกคนมารุมล้อมเจอรี่แล้วฮือฮาใส่เขาเหมือนกับว่าเป็นไอโฟนรุ่นใหม่แล้วรองครูใหญ่ก็แนะนำเขาว่าเป็นนักเรียนหญิงคนใหม่เจสซี่ไงเขาเจสซี่และเขามีอะไรจะบอกนะแล้วเขาก็กระชากวิกผมออกมาแบบเล่นใหญ่รัชดาลัยทำให้นักเรียนทุกคนอึ้งกันหมด ทำไมอ่ะเขาไม่น่ารักเหรอ ฉันกุมท้องเอาไว้แล้วพยายามกั้นขำ น่ารักมากเลยจ้า โอ้ยแต่ทึ่มเขาไม่ได้ดีแค่หน้านะและยังเก่งเรื่องดนตรีด้วยอ่ะแล้วเขาก็หยิบไวโอลินออกมาแล้วก็ทำเสียงเอียดอาร์ตจนทุกคนหูดับกันหมดเลยนอกจากนี้ก็ยังเป็นดอกไม้แสนบอบบางด้วย และเขาก็หักไวโอลินเป็นสองท่อนต่อหน้าหวาดผวาของทุกคนแล้วก็ถึงที่ฉันก้าวเข้าไปฉันถอดอุปกรณ์ปลอมตัวแล้วชี้เจอรี่ยายงูพิษพยายามขโมยหนุ่มๆของฉันเหรอหนุ่มในโรงเรียนนี้ฉันเหมานะและฉันก็ตรงไปหาเจอรี่แล้วก็หยุมหัวเขาเจอทำไมเธออยู่นี่อ่ะฉันไล่เธอออกแล้วนี่ทุกคนอึ้งเมื่อได้ยินคำนั้นแล้วถามรองครูใหญ่เรื่องนี้จากนั้นฉันก็บอกดอกไม้ที่ถือเอาไว้ ทุกคนโรซี่หนึ่งเดียวไม่มีจริง นี่เป็นดอกไม้ที่ชี้ตัวโรซี่ และฉันว่ามันปลอมสุดๆเลย พวกหนุ่มๆเริ่มโกรธรองครูใหญ่มากขึ้นอีก ก็ได้ ฉันทำเองแหละ แล้วไงอะโรซี่หนึ่งเดียวไม่มีจริง แค่ได้ผลก็พอแล้ว ฉันทำเพื่อชุบชีวิตโรงเรียนนี้ โรงเรียนนี้ควรได้ครูใหญ่ที่ทุ่มเทเหมือนฉัน ไม่ใช่คนเก่าที่ไม่เคยโผล่หัวมาและควรลาออกไปซะ เขาตะโกนอย่างสิ้นหวัง โดยโดนเหล่านักเรียนที่ไม่พอใจลากออกไป คนที่เหลือวิ่งมาหาแล้วก็บอกว่าคิดถึง ก็ท่ามกลางคำโกหก มิตรภาพของเราก็ยังจริง และดีกว่านั้น คือฉันไม่มึนหัวหรือว่าคลื่นไส้แล้ว ทุกคนมาเพื่อเป็นกำลังใจให้ฉัน หนุ่มๆ พ่อ และแน่นอนว่าว่าที่แฟนเจอรี่ เรายังไม่ได้คบกันนะ เพราะสาวๆต้องเล่นตัวกันหน่อยอะ <laughs> ทันใดนั้นก็มีเสียงมาขัดการฉลองของเรา เสียงของโค้ชทีมชาตินิกนั่นเอง การแสดงดีเหมือนเคยนะ พอมีโอกาสคิดใหม่เรื่องเข้าทีมอะคิดใหม่เหรอ นิก ฉันเอาด้วย 100% เลยค่ะ ไม่สิ 1,000,000%เลย